ดีพาหมีมาตากแดด
เห็นหมีหนูไหม
เห็นหมีโนไหมเห็นหมีโนไหม เห็นหมีโนไหมเห็นหมีโนไหม อาใส่หนีสักก่อนเพลงซาสักก่อน
จ้า โอเคค่ะ
ว่าครับ พระคุณของแม่อยากแท้เปรียบปลา โอ้ยขอเพลงอยากเพลงซาตัวนี้
เอาแล้วก็ขอเข่าก็เจ้าตัวละไอ้
อะ
เพลงนี่ไหม
ไม่ยากย้ายยีหรอกพ่อ ไปก็เหียแต่จานพอเพลงนี่
ไปชีห้าออกเป็นแม่
เอาใส่ว่าสร้างเขาใส่ว่าสร้างเขาสำหรับ 100 บาท
ไปชีห้าออกเป็นแม่ยอดยาหยีละมือนี่
ไปมอบให้เอื้อยเขาเด้อสองสาวปุ่นผู้ไปใส่หมวกแก็บกินอยู่ใต้บักม่วง
เอื้อยข่อยไปอยู่ไก่เพราะรู้สงสัยย่านขี้ตมคือ
อันจีอ้อยกับจีหวานแต่ก็อยู่ไก่กัน
ผ่านไม่ผ่านโอ้ย ใครหำใหญ่ไป
บ่เป็นหยังก็บ่เป็นหยังปีหน้าลูกคงเกิน10เท่าของเงินเดือน
อายกเลยครับ
อาจารย์ใส่นี่เพลงซาสักก่อนจะน้อยจังเอาเด้อซ่าอิสระ พาพี่น้องลงเล่าสักกันหนึ่งผลงานเพลงช้า